สวัสดีครับ ก็วันนี้นะครับจะมารีวิว driver rack นะครับ ลูกค้าสั่งนะครับ นี่นะครับให้ผม preset 2ทางให้เลยนะครับผมก็จะเปิดให้หมดเลยนะครับ ตัวนี้นะครับมีโปรแกรมให้ใช้100โปรแกรมนะครับสำหรับที่บริษัทเขาตั้งมาเราสามารถกดเลื่อนไปใช้ได้เลยนะครับ ไม่ต้องทำอะไรเพิ่มก็ได้นะครับ แต่ถ้าเราทำเพิ่มก็จะเสียงดีมากเลยนะครับ ก็นี่นะครับ EQ Compressor Delay Feedback เราจะเปิดไปให้หมดเลยนะครับ กันไมค์หอนเปิดครึ่งหนึ่งนะครับผมเปิดเยอะเสียงมันจะบี้นะครับ เปิดเยอะไม่ได้นะครับ กันไมค์หอนนะครับ ก็เมื่อก่อนครับมันเป็นหม้อแปลงนะครับ ตอนนี้ได้เปลี่ยนเป็นสวิตชิ่งแล้วนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวผมจะขึ้นรูปให้ดูนะ เพราะว่ามันเล่นนานๆแล้วมันร้อนมันตัดนะครับ บริษัทก็เลยทำมาใหม่แล้วนะครับ แก้ไขระบบนี้มาใหม่นะครับ ก็ เหมือนเดิมทุกอย่างนะครับ preset อะไรเหมือนเดิมทุกอย่างนะครับ เพียงแค่มันไม่ใช่หม้อแปลงแล้วมันก็ร้อนมันไม่ตัดแล้วนะครับ ก็ตัวนี้นะครับ PA2 นะครับ ราคาตอนนี้นะครับ 4,790 บาทรวมจัดส่งนะครับ ท่านใดสั่งกับเราเราก็จะตั้ง preset ไปให้เลยนะครับ นี่ สินค้าใหม่แกะกล่องนะครับ ตัวนี้ไม่มีปัญหาอะไรนะครับ เพราะว่ายังไม่เจอปัญหาอะไรนะครับ เพราะว่าเราเปิดในผับมาก็ใช้มาแล้วนะครับ ไฟก็ตกก็ไม่ตัดไม่เพี้ยนนะครับ ผมก็ดีกว่าเดิมเยอะนะครับ ตัวนี้นะครับ ท่านใดสนใจก็ทักมานะครับ ร้านโกโก้มิวสิคครับ สวัสดีครับ